สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตร จากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้เราทุกคนก็อยู่ในภาวะที่ตึงเครียดพอสมควรนะคะ จากภาวะโควิดนะคะ เรียกว่าทั้งประเทศนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจนะคะให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้รอดพ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ใส่หน้ากากล้างมือนะคะ เรายังคงต้องเคร่งครัดเรื่องนี้กันอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการต่อสู้กับสถานการณ์ที่ตึงเครียดเหล่านี้นะคะ คิดว่าชีวิตประจำวันของเราตึงเครียดมากพออยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆบ้างนะคะเกี่ยวกับคำพูดนะคะคำพูดนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สามารถเป็นเชิงบวกและเชิงลบได้ทั้งหมดนะคะ เรามาพูดคุยกันด้วยคำพูดที่รื่นหูนะคะคำพูดที่สุภาพและไพเราะ เราก็จะได้มีกำลังใจนะคะ แม้เรื่องที่เราพูดถึงจะเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าภาษาอะไรนะคะ เราก็จะมีคำพูดที่ใช้แทนที่คำศัพท์ที่แรงๆ หรือว่าตรงเกินไปนะคะคำเหล่านี้เขาเรียกว่าคำพูดรื่นหู หรือคำพูดสุภาพ หรือคำพูดไพเราะนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า euphemism นะคะ euphemism นะคะ สะกดว่า E U P H E M I S M นะคะมีอยู่มากมายทีเดียวนะคะ ก็คิดว่าคงต้องคุยกันหลายหลายตอนนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเสนอ euphemism part 1 นะคะคำพูดรื่นหูตอนที่ 1 ค่ะนะคะeuphemism เนี่ยนะคะในพจนานุกรม Cambridge Dictionary ก็ได้ให้คำนิยามไว้ดังต่อไปนี้นะคะ A word or phrase used to avoid saying an unpleasant or offensive word นะคะ หมายความว่าอาจจะเป็นคำหรือเป็นวลีก็ได้ค่ะ ที่เรามาใช้พูดนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงคำอื่นนะคะ หรือว่าประโยคอื่นที่มันไม่ค่อยน่าฟัง หรือว่าอาจจะเป็นคำหยาบคาย หรือว่าพูดตรงเกินไปอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้ euphemism แทนนะคะคำนี้นะคะรากศัพท์ของมันเนี่ยมาจาก eu ที่ u u ออกเสียง u นะคะ eu ตรงนี้ให้ความหมายว่า good หรือว่า well นะคะ หมายถึงว่าดีค่ะนะคะ ส่วน PHEM นะคะ ก็มาจาก PHEME นะคะ pheme นะคะ ตรงนี้หมายถึง speech นะคะ หรือว่า voice หรือ utterance นะคะ หมายถึงคำพูดที่พูดออกมา เพราะฉะนั้นก็รวมกันแล้วก็หมายถึงคำพูดที่ดีๆค่ะนะคะ ทีนี้ สถานการณ์นะคะที่เรามักจะ อาจจะไปเจอหรือได้ยินคำพูดที่ตรงนะคะ และทำให้เราไม่สบายใจนะคะ หรือเป็นคำพูดที่อธิบายยากอะค่ะ ด้วยสถานการณ์มันไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่อะนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นเรื่องของ death นะคะ ความตายนะคะ sickness ความเจ็บปวดนะคะ หรือการเจ็บป่วยนะคะ war สงครามนะคะ taboo เรื่องต้องห้ามต่างๆนะคะ violence ความรุนแรง bias ก็อย่างเช่นเอียงข้างอะค่ะนะคะ unemployment ก็คือภาวะไม่มีงานทำหรือตกงานนั่นเองนะคะ แม้กระทั่งนะคะเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เราเองนะคะ body figures นะคะ อย่างเช่นอ้วนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คงไม่บอกว่าโอ้แหมเธออ้วนจัง <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ คนที่เขาได้ยินคำพูดเหล่านี้เขาอาจจะ ไม่ค่อยสบายใจนะคะ หรือเรื่องที่ sensitive นะคะ อ่อนไหวง่ายนะคะ อย่างเช่น age อายุอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้น สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีไม่น่าอภิรมย์นะคะ เราก็พยายามหาคำอื่นมาใช้ทดแทนนะคะ ก็อย่าพูดตรงจนเกินไปนะคะ วันนี้เป็นตอนที่ 1 ก็จะนำเสนอนะคะบางส่วนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ก็จะนำเสนอ มาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรามาดูเคสแรกนะคะ เป็น euphemism เกี่ยวกับ body figures นะคะ รูปร่างนะคะ เรื่องแล้วก็ age นะคะ วัยนะคะ รวมไปถึง unpleasant habits นะคะ นิสัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีวิธีการพูดยังไงได้บ้างนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเราจะบอกว่าผู้ชายคนนั้นอ้วนนะคะ การพูดตรงก็คือ he's fat ใช่ไหมคะ ให้พยายามหลีกเลี่ยงค่ะ พูดอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นว่า he's big boned นะคะ ถ้าแปลตรงๆคือเขามีกระดูกใหญ่นะคะ สรุปแล้ว he's big boned นะคะ เราก็ใช้แทนที่ he's fat นะคะ ก็หมายถึงคนร่างใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ หรือนะคะจะใช้นะคะว่า he's horizontally challenged นะคะ he's horizontally challenged นะคะ horizontal เนี่ยหมายถึงแนวขวางนะคะ มาจาก horizon นะคะ หรือ horizon นะคะแนวขวางอะนะคะตรงนี้หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่มีลักษณะที่ท้าทายแนวขวางนะคะฟังแล้วมันจะให้อารมณ์ sense of humor นะคะขำๆมากกว่านะคะ ก็หมายถึงว่า he's fat นั่นนะคะนะคะ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเขาเตี้ยนะคะ he's short นี่ตรงเกินไปนะคะ ก็ลองเลี่ยงมาเป็น he's vertically challenged นะคะ he's vertically challenged นะคะ vertically นี่คือแนวตั้งค่ะนะคะ V E R T I C A L L Y นะคะเขาเป็นคนที่มีลักษณะท้าทายแนวตั้ง ก็หมายถึงว่า he's short นะคะใช้แบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดเรียกว่าเป็นอารมณ์ขันนะคะถ้าต่อไปนะคะ ถ้าเราบอกว่าผู้หญิงคนนั้นแก่นะคะ she's old ทีนี้ตรงเกินไปนะคะ ก็ใช้เป็นภาษาปากนะคะว่า she's getting on นะคะ get on นะคะ she's getting on นะคะหรืออย่างเช่นเวลาเราพูดถึงพวก old people นะคะ คนแก่ old citizens นะคะ ประชากรวัยแก่วัยเฒ่านะคะ เราก็ใช้คำว่า senior แทนนะคะ senior citizens นะคะ she's senior นะคะ she belongs to the group of senior citizens อย่างนี้ก็จะไพเราะมากกว่านะคะ ต่อไปถ้าเราพูดถึงคนที่เขาไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อย sharp ไม่ค่อยฉลาดไม่แหววอะนะคะเป็นธรรมชาติของเขาอะค่ะนะคะ แทนที่เราจะบอกว่า he's stupid หรือ he's kind of stupid อย่างเงี้ยนะคะไม่สุภาพเลยนะคะ ก็ใช้เชิงเปรียบเปรยดีกว่าค่ะ อย่างเช่นว่า he's not the sharpest pencil in the box นะคะ he's not the sharpest pencil in the box นะคะ หมายความว่าเขาไม่ใช่ดินสอด้ามที่แหลมที่สุดในกล่องดินสอที่มีอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราพูดถึงคนคนหนึ่งนะคะ แล้วเขานิสัยไม่ดีอะค่ะนะคะเรียกว่าอะไรคะ หยาบคายอะไรเงี้ย rude นะคะ แต่เราก็คงไม่ไปว่าเขาตรงๆว่าhe's rude นะคะ หรือ he's unkind อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะตรงนะคะเปลี่ยนมาใช้ he doesn't suffer fools gladly นะคะ he doesn't suffer fools gladly นะคะ suffer ที่แปลว่าทนทุกข์ทรมานนะคะ fools นี้หมายถึงคนโง่นะคะ gladly ก็คืออย่างดีใจนะคะ รวมกันแล้วก็คือว่าเป็นคนไม่ค่อยทน ถ้าคุยกับคนที่ไม่ค่อยฉลาดนะคะเราก็เป็นลักษณะของคนที่แบบหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อย่าไปว่าเขาว่าเขาหยาบคายละกัน ก็ใช้ว่า he doesn't suffer fools gladly นะคะ เอาละค่ะนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ euphemism นะคะที่ใช้บรรยายเกี่ยวกับรูปร่างของคนนะคะคนอ้วนคนเตี้ยนะคะหรือวัยนะคะวัยเฒ่าวัยชราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นิสัยที่ไม่ค่อยดีนะคะก็เราคุยกันด้วยภาษาดอกไม้แบบนี้จะดีกว่านะคะ ในช่วงที่สองนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง euphemism about death นะคะก็คือคำพูดรื่นหูเกี่ยวกับความตายนะคะ ปกติถ้าเราจะบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นนะเขาตายแล้วนะคะเราก็ใช้ว่า she is dead นะคะ she is dead นะคะหรือ she died อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีวิธีอื่นค่ะนะคะเปลี่ยนคำกริยานะคะก็จะทำให้รื่นหูมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างนะคะว่าเราสามารถใช้ she's deceased นะคะ she's deceased นะคะ D E C A S E D นะคะ deceased ตรงนี้ก็ให้ความหมายเท่ากับเสียชีวิตนะคะภาษาไทยก็ใช้เสียชีวิตนะคะ แทนที่จะใช้ว่าตายนะคะ นอกจากนี้นะคะอาจจะใช้ว่า she's passed on นะคะ she's passed on นะคะ เธอถูกส่งต่อก็หมายถึงเธอเสียแล้วนะคะ she's passed away นะคะ she passed away นะคะก็คือเธอจากไปแล้ว she's gone she's gone เช่นเดียวกันค่ะเธอจากไปแล้ว she's no longer with us นะคะ she's no longer with us เธอไม่อยู่กับพวกเราแล้วนะคะ She's departed she's departed คำว่า depart ที่เราจะไปเจออย่างเช่นไปสนามบินนะคะไปแผนก departure ก็คือแผนกที่ขาออกนะคะตรงนี้ depart ก็คือออกก็คือว่าเธอออกไปแล้วนะคะเธอจากไปแล้ว สามารถใช้ adverb มาขยายข้างหน้าได้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงว่าเราคิดถึงเธอเธอจากไปแล้วนะคะแล้วเราก็ คิดถึงเธอ she is dearly departed นะคะเติม dearly อย่างนี้ก็ได้ค่ะ D E A R L Y นะคะก็คือ dear ที่หมายถึงสุดที่รักนะคะ She's met her maker นะคะอันนี้ก็อาจจะ ใช้กับบริบทของท่านที่นับถือทางศาสนาที่กลับไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ She's met her maker maker ก็คือ ผู้สร้างเธอขึ้นมาหรือพระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะคะ เธอได้พบกับ ผู้สร้างเธอขึ้นมา หรือเธอได้กลับไปพบกับพระผู้เป็นเจ้านะคะ หรือจะใช้ว่า we have lost her we have lost her เราได้สูญเสียเธอไปนะคะ we have lost her นะคะ She's gone to a better place นะคะ She's gone to a better place นะคะ หมายความว่าเธอไปสู่ที่ที่ดีกว่านี้แล้วนะคะ หรือ she's gone to heaven นะคะ เธอไปสู่สวรรค์แล้วก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะที่เรามักจะใช้กันอย่างมากมายเวลาได้ยินข่าวเสียชีวิตนะคะเราจะใช้ตัวย่อ RIP ใช่ไหมคะ ก็ย่อมาจาก rest in peace นะคะ rest in peace นะคะ rest ก็คือพักผ่อน peace ก็คือความสงบนะคะ P E A C E ก็เอามาใช้ได้ค่ะ อย่างเช่น she rests in peace นะคะ ตอนนี้เธอก็ อยู่เรียกว่าอะไร เธอพักผ่อนนะคะ ด้วยความสงบแล้วนะคะ ทีนี้ลองมาเปลี่ยนบ้างนะคะ เวลาเราพูดถึงสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ กรณีเช่นสัตว์เลี้ยงเราป่วยนะคะ แล้วก็ป่วยหนักนะคะ บางทีบางรายเขาก็ไม่อยากให้สัตว์เลี้ยงทนทุกข์ทรมานนะคะ ก็ ใช้วิธีเรียกว่า ฉีดยาให้หลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ให้ โดย veterinarian นะคะ สัตวแพทย์นะคะ ก็ใช้ว่า she's been put to sleep นะคะ she ตรงนี้หมายถึงอย่างเช่นเราเรียกหมาของเราหมาแมวตัวเมียอะไรเงี้ยนะคะ She's been put to sleep นะคะ put to sleep นะคะ ก็คือฉีดยาให้เขาหลับอะค่ะนะคะ ก็คือ เขาจะได้ไม่ทรมานนะคะ She's been put down she's been put down นะคะ ทั้งสองประโยคนี้ใช้หมายถึงเวลาที่ เราตัดสินใจว่าให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาเสียหรือเขาจากไปนะคะ หรือถ้าสัตว์เลี้ยงของเราตายไปแล้วนะคะ ก็ไม่ว่าจะอาจจะตายเองโดยธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้ว่า she's gone over the rainbow bridge นะคะ she's gone over the rainbow bridge นะคะ ก็ข้ามฝั่งสะพานนะคะ ไปสู่สะพานสายรุ้งนะคะ ก็เหมือนกับว่ามนุษย์เราก็ไปสู่สวรรค์อย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ตัวอย่างเวลาพูด she she's she's เนี่ยท่านก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าพูดถึง ผู้ชายนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น he นะคะ หรือพูดถึงหลายคนก็เปลี่ยนเป็น they อะไรเงี้ย หรือจะเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้หมดนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือนะคะ เกิดไปเจอพวก สำนวนเหล่านี้นะคะก็หมายถึงเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะมักจะพบในงานวรรณกรรมเสียส่วนใหญ่นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ He fought a long battle with cancer นะคะ อันนี้ก็จริงๆแปลตรงๆก็ได้นะคะ He fought a long battle with cancer นะคะ เขาต่อสู้กับศึกสงครามโรคมะเร็งมาเป็นระยะเวลายาวนาน ก็คือเขาทรมานกับโรคมะเร็งมานานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องต่อสู้กับโรคนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ fight a long battle with นะคะ ถัดมานะคะใช้ว่า six feet under ค่ะนะคะ six feet under นะคะsix feet ก็คือ 6 ฟุตนะคะ under ข้างใต้นะคะ ตรงนี้ก็มีที่มาที่ไปนะคะว่าในราวๆศตวรรษที่ 17 นะคะ เกิดโรคระบาดในประเทศอังกฤษนะคะท่านผู้ว่านะคะก็ได้สั่งการให้ขุดหลุมฝังศพนะคะให้ลึก 6 ฟุตนะคะ ก็เป็นที่มาของ six feet under นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราได้ยินว่า I won't worry about money when I'm six feet under นะคะ ก็หมายความว่าฉันก็คงไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเรื่องทองแล้วล่ะนะคะ เมื่อฉันจากไปก็คือเมื่อฉันเสียชีวิตไปนะคะ when I'm six feet under นะคะ หรืออาจจะไปเจอ push up daisies นะคะ push up daisies นะคะ ก็เหมือนถอนไอ้ดอกเดซี่นะคะ ปกติดอกเดซี่เนี่ยนะคะในต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ที่เกิดแซมๆกับหญ้านะคะ บนพื้นดินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอนะคะประโยคที่ว่า Last I heard about him, he is pushing up daisies นะคะ ก็หมายความว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ยินเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้นะคะ เขากำลังเด็ดดอกเดซี่อยู่ก็คือเขาได้จากไปแล้วนะคะ หรือจะใช้ว่า in นะคะ in box นะคะ in your box, in my box, in his box นะคะ box ตรงนี้ก็หมายถึงcoffin นะคะ ก็คือโลงศพนะคะ เช่น When I am in my box, you can argue all you like about the inheritance นะคะ When I am in my box ก็คือ when I am gone หรือ when I am dead นะคะ เมื่อฉันตายไปแล้วนะคะ พวกคุณก็จะเถียงกันเรื่องมรดกอะไรก็เถียงกันไปเลยนะคะสุดท้ายนะคะก็ที่เราเจอบ่อยนะคะในงานวรรณกรรมหรือแม้งานเขียนทั่วๆไปนะคะ ก็คือ kick the bucket นะคะ ถ้าแปลตรงๆก็คือเตะถังอย่างเงี้ยนะคะ kick the bucket นะคะ แต่เรามาใช้เป็นสำนวนพูดถึง ตายหรือว่าจากไปนะคะ เช่น So Joe has finally kicked the bucket นะคะ Joe has finally kicked the bucket นะคะ ก็ตรงนี้ไม่ได้แปลตรงๆว่าโจนี่ท้ายที่สุดมาเตะถังนะคะ บางคนอาจจะไปแปลเตะปี๊บดังอะไรเงี้ยนะคะ คงไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่าเนี่ยท้ายที่สุดโจก็จากไปนะคะ หรือเสียชีวิตไปนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ euphemism นะคะ ในช่วงแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ วัยนะคะ เรื่องนิสัยใจคอนะคะ ในช่วงที่หลังก็พูดถึงเกี่ยวกับความตายหรือการจากไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปใช้ดูค่ะนะคะ ก็อาจจะทำให้การสื่อสารราบรื่นมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลนะคะจาก www.clarkandmiller.com นะคะ www.englishathome.com นะคะ www.literarydevices.net นะคะ แล้วก็ www.yourdictionary.com ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตรก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ สามารถติดตามโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ ได้ทาง YouTube นะคะ ใส่คำว่า NURADIO นะคะ แล้วก็คลิกดูวิดีโอนะคะ ก็มีหลายรายการทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วก็จะกลับมาพบพูดคุยกับท่านได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธที่ 1 และวันพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ ในเวลาเช้าๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ